แห่งชาติ ดิฉันนิชการปัญจาสุธารสรับหน้านะคะ เพื่อให้ทุกท่านทราบถึงภาพรวมของศูนย์ข้อมูลที่อยู่อาศัยแห่งชาติ
ถึงความเหลื่อมล้ำได้หรือไม่เหมาะสม โดยที่กลุ่มเปราะบางจะได้รับความเสี่ยงมาก แต่ต้องลุกให้เร็ว ซึ่งเป็นทักษะสำคัญแห่งยุค ถูกนำมาใช้ในหลากหลายมิติ เพื่อจะช่วยลดช่องว่างและความเหลื่อมล้ำ โดยมุ่งพัฒนาที่อยู่อาศัยเพื่อหรือ Big Data ให้สอดคล้องกับความต้องการของประชาชน รวมทั้งเป็นการยกระดับประสิทธิภาพการจัดสวัสดิการสังคม และความช่วยเหลือของภาครัฐ
อาจารย์อำนาจนะครับท่านคณะกรรมการนวัตกรรมและองค์ความรู้นะครับ ตลอดจน ผู้บริหารและผู้ปฏิบัติงานการแห่งชาติ และผู้เข้าร่วมสัมมนาทุกท่านครับ ในนามของการแห่งชาตินะครับ ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับ ที่ท่านให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานเสวนาในหัวข้อ พลังการขับเคลื่อนการพัฒนาที่อยู่อาศัย ด้วยศูนย์ข้อมูลที่อยู่อาศัยแห่งชาติ ภายใต้การดำเนินงานของคณะทำงานพัฒนาศูนย์ข้อมูลที่อยู่อาศัยแห่งชาติของการแห่งชาติในวันนี้ครับ
ผู้แทนจาก ทุกภาคส่วนนะครับ วันนี้ผมก็ อย่าว่าเป็นการมาเปิดเลยครับ ผมจะมาให้เกียรติมาเป็นตัวแทน ของ คณะบุคคลที่ผมกล่าวถึงนะครับ มาต้อนรับทุกท่านนะครับที่ได้สละเวลา มา มีส่วนร่วมนะครับในการขับเคลื่อน งานเรื่องของข้อมูลที่อยู่อาศัยนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญ ถ้าย้อนกลับไปนะครับ ท่านผู้ว่าได้นำเรียนแล้ว ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย หกสิบเอ็ด ครับ รัฐบาล ได้ ขับเคลื่อนผ่าน คณะกรรมการที่อยู่อาศัยแห่งชาติในขณะนั้นนะครับ ได้มีมติขับเคลื่อนศูนย์ข้อมูลนะครับ ผมคิดว่าศูนย์ข้อมูลที่อยู่อาศัย จริงก็มีอยู่หลายที่นะฮะมากมายเลย แต่ว่าวันนี้เราปักหมุดเป็นข้อมูลที่ถูกรับรอง จากรัฐบาล ฉะนั้นศูนย์ข้อมูลนี้จึงมีเหตุผลสำคัญ ที่ทุกภาคส่วน วันนี้เราจะมาแยกกัน แล้วข้อมูลจะขับเคลื่อนคนละทิศคนละทางไม่ได้แล้ว ผมคิดว่าไม่ว่าจะเป็นภาครัฐ ภาคเอกชน หรือภาควิชาการนะครับ ผมคิดว่าเชื่อมั่นว่า ทุกท่านอยากเห็นพลังข้อมูลที่เป็นศูนย์กลาง หรือที่เป็นศูนย์รวมอย่างแท้จริง เพราะฉะนั้นวันนี้ในฐานะศูนย์ข้อมูลนะครับที่อยู่อาศัยแห่งชาติเนี่ยเป็นกลไกภาครัฐ แต่ว่าในความเป็นจริงเนี่ยต้องเอื้อกับการขับเคลื่อนที่สอดคล้องกับ ภาคเอกชน ภาคประชาสังคม ภาควิชาการหุ้นส่วนต่างๆ ฉะนั้นศูนย์ข้อมูลนี้คาดหวังนะครับว่าจะได้รับอองค์ความรู้นะครับการจัดการ ต่างๆนะครับ ก็อาศัยพลังของท่านในวันนี้ครับ ที่จะได้รับฟังจากท่านวิทยากร และสุดท้ายเครือข่ายที่นั่งอยู่ต่อหน้าผมทั้งหลายนะครับ ก็จะได้ช่วยกันผลักดันให้ศูนย์ข้อมูลที่อยู่อาศัยแห่งชาติเนี่ยมีฤทธิ์เดชขึ้นมา วันนี้ก็ได้รับเกียรตินะครับจากท่านวิทยากรจากพี่ๆที่ขับเคลื่อนอยู่แถวหน้าเนี่ยเป็นพี่ๆที่เป็นทั้งบอร์ดการเคหะแห่งชาติ เป็นทั้งคณะกรรมการในการขับเคลื่อนย่อยต่างๆ ก็ทำงานกันมานานนะครับ ผมก็เชื่อเหลือเกินว่า วันนี้นะครับจะได้องค์ความรู้จากท่านวิทยากรที่มีความเชี่ยวชาญ แล้วก็ทุกๆท่านนะครับที่สละเวลามาแล้ว ผมก็คิดว่าการมาประชุมร่วมกันในวันนี้นะครับ เป็นพลังนะครับ เป็นพลังเหมือนชื่องานนะ พลังการขับเคลื่อนการพัฒนาที่อยู่อาศัย โดยที่เราต้องการให้ศูนย์ที่อยู่อาศัยแห่งชาติเนี่ยมีฤทธิ์เดชอย่างที่ผมเรียนว่า สถานการณ์อื่นๆนะครับ ผมคิดว่าสถานการณ์อื่นๆท่านก็ทราบดีว่าศูนย์ข้อมูลเราถ้าเทียบกับต่างประเทศทิศทางที่จะไปเชื่อมกับการพัฒนานะครับในเชิงสากลครับ เอส ดี จี นะครับ เป้าหมายอื่นๆ ผมคิดว่าจำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะอยู่กับที่ไม่ได้แล้วนะครับในการยกระดับที่อยู่อาศัย เพราะฉะนั้นถ้าศูนย์ข้อมูลที่อยู่อาศัยมีฤทธิ์เดชอย่างที่ผมเรียนเนี่ยก็จะเกิดการอ้างอิงที่ถูกต้อง สถาบันการศึกษาเราควรจะหมดยุคหวงข้อมูลและข้อมูลไม่มีคุณภาพได้แล้วนะครับ ไม่ว่าสายวิชาการ สายวิชาการเองก็ไม่สามารถจะอ้างอิงหลักการข้อมูลทั้งหมดได้ ถ้าท่านไม่เชื่อมกับกลไกการขับเคลื่อนของชาติ การเคหะเองก็จะอยู่ไม่ได้ หน่วยงานที่ทำงานด้านที่อยู่อาศัยก็อยู่ไม่ได้ครับ ถ้ามัวแต่พูดถึงข้อมูลเพียงของตัวเอง ข้อมูลนั้นก็จะไม่มีพลังเหมือนชื่อเรื่อง ผมเชื่อเหลือเกินว่าการรวมตัวกันครั้งนี้จะทำให้การคิดรวมกันที่เรียกว่าแห่งชาติเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเมื่อถึงเวลานั้นที่จริงๆแล้วเนี่ยผมเชื่อว่ารัฐก็ต้องไม่ใจแคบนะครับ หุ้นส่วนต่างๆก็ต้องใจกว้างในการที่จะแบ่งปันองค์ความรู้ให้เกิดขึ้นในระดับชาติจริงๆ ฉะนั้นศูนย์ข้อมูลนะครับที่อยู่อาศัยแห่งชาตินี่ก็คาดหวังอย่างที่ผมเรียนตรงไปตรงมานะครับ ผมเชื่อเหลือเกินว่าถ้าเป็นเช่นนี้เนี่ยการมารวมกันของอ่าท่านวิทยากรจะแนะนำในวันนี้กับทุกๆท่าน จะเป็นพลังสำคัญให้ศูนย์ข้อมูลที่อยู่อาศัยมันเกิดขึ้นจริง และฝากฝ่ายจัดการศูนย์ข้อมูลไว้ว่าหลังจากนี้ก็คงจะต้องให้ความสำคัญกับการทำให้ศูนย์ข้อมูลนี้เป็นปัจจุบันอย่างแท้จริง เกิดความเชื่อมั่นที่เรานะผมคิดว่าอยากท่านอาจจะให้ความเห็นไว้ก็ได้นะครับ ว่าศูนย์ข้อมูลนี้จะเกิดประโยชน์ต่อเมื่อถูกแชร์ข้อมูลไปให้หุ้นส่วนต่างๆอย่างต่อเนื่อง แล้วก็มีการติดตามนะครับ การอัปเดตข้อมูลที่เป็นปัจจุบันและเกิดประโยชน์จริงๆ ข้อมูลในประเทศไทยเนี่ยปัญหาก็คือว่ามันไม่เกิดประโยชน์กับใครครับ ยกเว้นคนถือข้อมูล เพราะฉะนั้นผมเชื่อเหลือเกินว่าศูนย์ข้อมูลนี้น่าจะเป็นศูนย์บริการ เป็นศูนย์อำนวยการ เป็นศูนย์เอื้อประโยชน์ให้กับภาคีเครือข่าย หุ้นส่วนที่เข้ามาขับเคลื่อน และก็มองเป้าหมายในภาพรวมของประเทศไทย เชื่อว่าทำให้ศูนย์ข้อมูลที่อยู่อาศัย ซึ่งจะเชื่อมโยงกับทั้งสถาบันการเงินนะครับ ภาคเอกชนเข้ามาแล้วเห็นความสำคัญ และช่วยกันเติมเต็มศักยภาพให้ศูนย์ข้อมูลนี้มองในภาพของประเทศไทย ก็เชื่อเหลือเกินว่าศูนย์ข้อมูลนี้ก็จะเกิดประโยชน์กับคนทำงานด้านที่อยู่อาศัยนะครับ ในโอกาสนี้ก็ผมขอขอบคุณท่านประธานคณะทำงานพัฒนาที่อยู่อาศัยนะครับ เรื่องข้อมูลแห่งชาติ ของการเคหะนะครับ ท่านดรสมิทท่านวิทยากรนะครับ ขอบคุณท่านวิทยากรนะครับที่มาสละเวลามาแลกเปลี่ยนนะครับ ให้ความรู้ในวันนี้นะครับ ในโอกาสนี้นะครับก็ผมขอตัวแทนเป็นตัวแทนขอโอกาสเป็นตัวแทนทุกๆท่านนะครับ ในการเปิดงานเสวนาภายใต้หัวข้อพลังการขับเคลื่อนการพัฒนาที่อยู่อาศัยด้วยข้อมูลศูนย์ข้อมูลที่อยู่อาศัยแห่งชาติ ในการจัดงานครั้งนี้ก็ขอให้บรรลุวัตถุประสงค์ทุกประการครับ ขอบคุณครับ
หนึ่งสองสามครับ
ค่ะ
ครับนะครับหนึ่งสอง